สวัสดีครับ สวัสดีครับยามเช้าอากาศครึมๆครับฝนตกกินข้าวมันไก่ครับนี่ต้มไก่สุกแล้วครับนี่ครับถึงน่อง เนื้อน่องครับพี่น้องสะโพกน่องครับ น้ำซุปกำลังต้มครับนี่เรียบร้อย หุงข้าวกันแล้วครับพี่น้องน้ำซุปครับน้ำซุป เดี๋ยวตากน้ำมันมันออกครับในหุงข้าวครับนี่มันเยอะเลยมันไก่ครับผมหุงข้าวครับ ลองเดือดครับน้ำซุปครับใส่น้ำจิ้มนี่ครับ น้ำซุปมะนาวดองครับ ทีเด็ดเลยครับรอบสุดนี้ มาครับน้ำมะนาวดองครับน้ำซุปมะนาวดอง ข้าวมันไก่ครับเรานี่เขาจะเริ่มได้แล้วครับข้าวมันไก่ครับผม นะพี่น้องกินข้าวมันไก่น้ำกันได้ครับ มาครับบันซับไก่ครับพี่น้องนี่น้ำจิ้มรสเด็ดครับผมสูตรโรงแรมครับสูตรโรงแรม สูตรโรงแรมระดับ7 ดาวนะครับเนี่ย5 ดาวผ่านมาแล้วเขาเพิ่มเป็น7 ดาวแล้วครับนี่สูตรของโรงแรมเลยนะครับเนี่ยนี่ครับผม เดี๋ยวสับกระเทียมสับพริกใส่อีกครับชอบเผ็ดก็เอาไปเผ็ดไป ทีเด็ดแล้วครับมาครับลงมือ